สวัสดีค่ะ ขยับรับวันใหม่ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายในน้ำท่าเดินหน้านะคะ ซึ่งการเดินในน้ำเนี่ยจะแตกต่างจากบนบกก็คือในน้ำจะมีแรงต้านนะคะ เพราะฉะนั้นในขณะที่เราเดิน ในน้ำเนี่ยก็จะเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในในขณะที่เราเดินไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเดินออกกำลังกายในน้ำกันได้เลยค่ะ การเดินหน้านะคะเป็นการเดินโดยที่เราเดินไปด้านหน้าแขนทั้งสองข้างนะคะ จะช่วยดันน้ำไปทางด้านหลัง เริ่มต้นจากการยกขาซ้ายขึ้นนะคะ งอเข่า ข้อศอกงออยู่ด้านข้าง แล้วเหยียดขาก้าวเดินไปด้านหน้า เมื่อเดินก้าวไปด้านหน้าแล้วถ่ายน้ำหนักตัวนะคะ ไปยังขาด้านซ้าย เหยียดแขนไปทางด้านหลังเพื่อที่จะผลักน้ำนะคะ ให้เราเคลื่อนที่ไปด้านหน้าให้ได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วเดินก้าวเท้าไปทางด้านหน้า สลับเปลี่ยนเป็นด้านขวานะคะ ทำเช่นเดียวกับข้างซ้าย เดินไปเรื่อยๆประมาณสิบเก้านะคะ แล้วก็สลับเปลี่ยนท่าอื่นต่อไป
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง